แจ็คแฟนฉัน ควง ใบหม่อน เล่าชีวิตรักผิดใจรายชั่วโมงวิวาห์หวิดล่ม แจ็คแฟนฉันควงแขนแฟนสาวใบหม่อนกิติยาเผยตำนานเลิกฟ้าผ่าก่อนกลับมาคืนดี พร้อมเปิดข้อดีที่ฝ่ายหญิงค้นพบจนพัฒนาจากคนรู้ใจกลายเป็นคู่ชีวิต กลายเป็นคู่รักคนบันเทิงที่ขยันสร้างตำนานไปแล้วก็ว่าได้ สำหรับแจ็คแฟนฉันหรือเฉลิมพล ที่คำพรธีระวงศ์กับใบหม่อนกิติยาจิตภักดีหลังฝ่ายชายได้คุกเข่าขอแต่งงาน และเพิ่งประกาศข่าวดีว่ากำลังจะมีทายาทคนแรกแต่กว่าจะผ่านมาถึงวันนี้ ทั้งคู่เคยประกาศเลิกฟ้าผ่าที่ทำเอาช็อกวงการบันเทิงมาแล้ว ล่าสุดพี่อ้อยพี่ฉอดได้เชิญทั้งคู่มาร่วมพูดคุยถึงความรักแบบไม่มีกักผ่านรายการ Club Friday Show ตั้งแต่เริ่มคุยไปจนถึงขั้นตกหลุมรัก แม้ใครต่อใครจะมองว่าแจ็คและใบหม่อนเป็นเพียงคู่รักคอนเทนต์ก็ตาม